สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวประตูสแตนเลสดัดแฮลายบานบูธเปิดปิดค่ะ หน้างานจะเป็นแบบนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็นประตูที่เดินออกไประเบียงชั้น 2 ของบ้านลูกค้านะคะ ลูกค้าต้องการกันโจรกันขโมย จึงเลือกเราร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ มาใช้บริการค่ะ ลูกค้าต้องการงานสแตนเลสแบบ hairline แบบด้าน อารมณ์แบบเรียบๆไม่เงามากนะคะ ห้องตรงนี้นะคะ เจ้าของห้องเลี้ยงน้องแมวค่ะ ดังนั้นงานมุ้งลวดที่อยู่ด้านในจะต้องเป็นมุ้งลวดแบบลวดนะคะ ซึ่งป้องกันเล็บแมวข่วนได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะคะ การใช้งานเป็นแบบนี้ค่ะ ประตูจะเปิดมาแบบนี้นะคะ เปิดไปแบบนี้นะคะ เป็นประตูสแตนเลสมีมุ้งลวดฝังถอดล้างทำความสะอาดได้ งานประตูกระจกอลูมิเนียมของลูกค้าเป็นงานสำเร็จรูปนะคะผลักออกไปแบบนี้เลย เดินออกระเบียงแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วลูกค้าก็ปิดประตูสแตนเลสนะคะ ซึ่งจะมีอุปกรณ์ล็อกเหมือนในรูปเลยนะคะ จะมีเขาควายให้นะคะ และมีกุญแจล็อกให้ จะมีกรล็อกด้านในนะคะ การล็อกจะล็อกได้ทั้งหมด 3 ชั้นนะคะ มีชั้นที่ 1 ชั้นที่ 2 แล้วก็มีกุญแจแบบนี้นะคะ นี้เลยนะคะ มีทั้งปิดล็อกด้วยกุญแจ แล้วก็ปิดล็อกแบบล็อกชั่วคราวนะคะ แบบเปิดปิดนะคะ มุ้งลวดจะฝังอยู่ในงานแบบนี้นะคะ การทำความสะอาดดูดฝุ่นเท่านั้นนะคะ ลูกค้า เพราะว่าลวดเป็นลวดสแตนเลสนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ มองหางานสแตนเลสดัด ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างดูนะคะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่างขอจบการรีวิวงานประตูสแตนเลสดัดบานบูธแฮลายไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ